ฮะสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับวันนี้หมีก็จะมาแนะนำกิจกรรมนะครับ Lucky Tarot นะครับ ซึ่ง iOS เนี่ยเข้าไม่สามารถเล่นกิจกรรมได้นะ อ่ะเดี๋ยวหมีจะเข้าให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆกดคำว่ากิจกรรมธีมเห็นปะ ถ้าเป็น iOS จะไม่สามารถซื้อได้นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นว่าเร็วๆนี้ จะเป็น Android กับเล่นในคอมเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูก่อนนะครับ ว่าชุดหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับชุด maid อ่าพอเพื่อนๆมา ลงมาเห็นไหมครับ จะมีกิจกรรมชุด maid นะ ถ้าก็สำหรับสาวกที่แบบว่าอยากรับใช้เจ้านายอยาก ใส่ชุด maid ก็สามารถที่จะ มาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ อ่าต่อไปวิธีเข้ากิจกรรมนะครับ เดี๋ยวหมีจะลงลิงก์ให้นะเฉพาะ iOS อ่าพอเพื่อนๆเข้ามาที่ลิงก์ที่หมีบอกนะครับ เพื่อนๆก็อันดับแรกล็อกอินขวาบนก่อนเลย แต่อันนี้หมีไม่ล็อกอินนะหมีไม่สะดวกนะ เสร็จแล้วพอเพื่อนๆล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราซื้อครับ ครั้งแรกเนี่ยจะใช้ หกสิบไทเทเนียมมันใช้แต่เพชรฟ้านะ แล้วเกิดเพื่อนๆล้างตู้เนี่ยจะใช้ทั้งหมด สามพันหกร้อยสิบ เพชรฟ้า ก็ขอให้เพื่อนๆคิดดูให้ดีนะครับ อ่ะเรามาดูของรางวัลนะ รางวัลที่คุ้มที่สุดก็คืออันน่าจะอันแรกแหละชุด maid อันที่สองก็จะเป็นเขาปีศาจอ่ะเดี๋ยวหมีแปะให้ดูมันมันจะเป็นเขาติดอยู่ข้างๆอ่ะข้างๆแก้มก็เฉยๆนะสำหรับหมี อันที่สามเนี่ย Fortress Combat เนี่ย อันเนี้ยออฟหลักมันเป็นกายภาพ ส่วนออฟรองอันนี้เราจะสุ่ม ถ้าเพื่อนๆเล่นกายภาพก็สามารถที่จะมาเอาได้ครับ แต่มันก็มีช่องทางอื่นหานะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับหมีนะ สามพันหกร้อยสิบ อ่ะเรามาดูของอย่างที่สี่ Watcher เหลือง อย่างที่ห้า เอ่อลูกแก้วเหลืองนะครับ คือของรางวัลเนี่ยหมีมองแล้วเนี่ย คุ้มสุดในตู้นี้แค่แค่หนึ่ง ไอ้สองสามนี่เฉยๆนะสำหรับหมีอ่ะ ไอ้สี่ห้าโอ้หกเจ็ดแปดนี่ยิ่งไม่คุ้มเลย เท่าที่หมีไปถามเพื่อนมาที่เขาเปิดเนี่ยครั้งแรกใช้หกสิบมันเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆร้อยยี่สิบแล้วก็สองร้อยสี่สิบแล้วก็กดสองร้อยสี่สิบอีกสองรอบแล้วก็สามร้อยมันจะสุดอยู่ประมาณสามร้อยมั้ง ถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้หมีคงไม่เปิดนะเพราะว่าของรางวัลไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ ที่ออกมาทำเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ผู้เล่นเนี่ยที่เขาเล่น iOS เนี่ยตอนนี้บางคนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเล่นได้เพื่อนๆงงไหม ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรม Lucky Tarot ได้นะครับก็เอาเป็นว่าก็ขอให้เพื่อนๆคำนวณดูให้ดีนะเพราะว่าใช้เพชรเนี่ยทั้งหมดคือ สามพันหกร้อยสิบ เพชรฟ้าสำหรับการล้างตู้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชุด maid ก็คิดให้ดีนะครับแต่อันนี้มีแนะนำเห็นปะ พอเพื่อนล็อกอินเสร็จแล้วมันจะสามารถที่จะกดได้เพื่อนๆก็กดแค่ทีเดียวก็พอมันจะใช้แค่หกสิบไทเทเนียมเผื่อถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีก็ ศูนย์จุดสามเจ็ด ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสได้ชุด maid นะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ อ่าหมีไม่มีอะไรแล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ายังไงขอบคุณ top donate คุณคูเปอร์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ saki สี่พัน น้องพลอย หนึ่งพัน แล้วก็คุณเอกเคแซหนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ช่องทางสนับสนุน donate ของหมีนะครับ เผื่อใครอยากจะสนับสนุนช่อง Lucky Bear ก็สามารถ donate กันมากันได้นะครับ อ่ายังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อ่าเพื่อนๆคิดดูให้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่มาเยอะ เพื่อนต้องใช้แก้วแดง ใช้ voucher แดงเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดให้ดีดูให้ดีแล้วกัน อ่างั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ